ซีรีส์เรื่องใหม่ของนักเขียนในตำนานบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับวันนี้เรนาจะมาแนะนำตัวละครของซีรีส์เรื่องใหม่นะครับนั่นก็คือ Our Story นั่นเองบอกเลยว่าโปรเจกต์เนี้ยน่าสนใจมากๆนะครับเป็นการร่วมมือกันของยอนิมนะครับกับ Deep Publishing รวมทั้งนักร้อง T-pop น้องใหม่นะครับที่กำลังมาแรงอยู่นะตอนนี้เนาะนั่นก็คือ NKO ซึ่งล่าสุดเนี่ยเพิ่งปล่อยซิงเกิลแรกออกมาเนาะนั่นก็คือ Run to the Dream นั่นเอง ความพิเศษนอกเหนือจากนั้นนะครับเพราะว่าได้เอาบุคลิกของน้องๆทั้งหมดแปดคนนี่แหละนำมาสร้างเป็น character ของตัวละครนะครับมีทั้งหมดสี่คู่สี่สไตล์ด้วยกันโดยผ่านการเล่าเรื่องของยอนิมนะครับนักแต่งในตำนานที่แบบโด่งดังมากๆหลายๆคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วนะครับซึ่งผลงานที่โด่งดังของเขาเนาะไม่ว่าจะเป็นหมัดแลกรักแพ้ทางรักลองให้รู้ว่ารักแล้วก็สุดแดนรักนั่นเองครับแต่ละเรื่องเนี่ยดีงามทั้งนั้นเลยนะแต่ว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับเนี่ยจะไม่ได้ลง detail ลึกมากว่าแบบเฮ้ยใครได้รับบทไหนเนาะอยากจะให้ทุกคนอ่ะคอมเมนต์แล้วก็รอลุ้นกันว่าเฮ้ยแบบ character เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนั่นเอง คือเรื่องนี้นะครับเส้นเรื่องเนี่ยจะเกิดขึ้นที่บริษัท Starlight Entertainment นะครับเป็นความรักของทั้งรองประธานบริษัทเด็กฝึกรวมทั้งผู้จัดการด้วยคือค่อนข้างที่จะน่ารักแล้วก็กุ๊กกิ๊กเลยแหละ เริ่มจากคู่แรกก่อนละกันนะครับจะเป็นธันวากับเมษาธันวาเนี่ยเป็นชายหนุ่มอายุ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ปีเป็นทายาทเจ้าของบริษัท Starlight Entertainment ซึ่งเป็นบริษัทใหญ่ชั้นแนวหน้าของประเทศทำธุรกิจครอบคลุมวงการบันเทิงมีทั้งนักแสดงนักร้องในสังกัดมากมายธันวาเนี่ยเข้ามาทำงานในฐานะรองประธานบริษัทเขาว่าเป็นคนค่อนข้างเย็นชาส่งผลมาจากครอบครัวของเขานั่นแหละแต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้เจอกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เข้ามาช่วยเหลือเขาเอาไว้โดยบังเอิญการเจอกันครั้งเนี้ยเลยทำให้หลายอย่างในตัวของเขาอะเปลี่ยนไป เมษาเด็กหนุ่มอายุสิบเก้าปีฐานะทางบ้านปานกลางเรียนชั้นปวสสองในวิทยาลัยแห่งหนึ่งเมษาเนี่ยเป็นเด็กซื่อๆขยันจิตใจดีเป็นที่รักของทุกคนแต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากชายหนุ่มที่ภายนอกอะแสนจะเย็นชาแต่เมษาเนี่ยมองว่าคนคนนี้ใจดีเมื่อได้ใกล้ชิดกันเมษายิ่งอยากทำให้อีกฝ่ายรู้สึกดีและเปิดใจให้กับคนอื่นๆบ้าง ฤดูร้อนในเดือนเมษาจะสามารถละลายหัวใจที่เย็นชาของฤดูหนาวในเดือนธันวาได้แค่ไหนกันนะ มาต่อกันที่คู่ที่สองกันบ้างนะครับ จะเป็นศศินกับฟ้าคามศศินชายหนุ่มอายุ ยี่สิบหก ปี ชีวิตผกผันตกงาน เพราะความโผงผางของตัวเอง เนื่องจากเป็นคนไม่ยอมคน พี่ชายของเขาเลยชักชวนให้เขาอะมาช่วยงานดูแลนักแสดงของ Starlight Entertainment ที่พี่ชายของเขาทำงานอยู่ ซึ่งทำให้เขาอะได้เจอกับนักแสดงหนุ่มหน้าใหม่ที่พี่ชายดูแลอยู่ แต่การเจอกันครั้งแรกเนี่ยไม่ค่อยน่าประทับใจนัก ทำให้ทั้งสองคนอะกระทบกระทั่งกันบ่อยๆ จนมีเหตุให้เขาต้องมารับหน้าที่ดูแลนักแสดงหนุ่มแบบเต็มตัว ซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะละเลยอีกฝ่ายไปบ้าง พอได้รู้จักได้ใกล้ชิดกันจริงๆ ความรู้สึกบางอย่างเนี่ยก็ก่อตัวขึ้นภายใต้ความสับสนของตัวเขาเอง ฟ้าคาม ชายหนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปี เข้ามาในวงการบันเทิงได้หนึ่งปี ยังไม่มีผลงานอะไรเข้ามามากนัก เขาอาจเป็นเด็กกำพร้าที่ขยัน อดทน รักในงานวงการบันเทิง ไม่ว่าจะได้งานโฆษณา งานแสดงบทบาทไหน เขาก็รับทั้งหมด แม้เป็นตัวประกอบไม่กี่ฉาก เขาก็รับ ในชีวิตของเขา คนที่เปรียบเสมือนครอบครัวมีอยู่ไม่กี่คน หนึ่งในนั้นคือผู้จัดการของเขานั่นเอง แต่เขาอ่ะไม่ค่อยถูกกับน้องชายผู้จัดการเท่าไหร่นัก จนมีเหตุให้น้องชายผู้จัดการเข้ามาดูแลเขาเต็มตัว เขามีความรู้สึกต่อต้าน เพราะอีกฝ่ายก็เหมือนจะละเลยเขาในช่วงแรกๆ แต่หลังจากที่อีกฝ่ายเปลี่ยนแปลงตัวเอง เข้ามาดูแลเขาอย่างดี ความรู้สึกดีๆเนี่ยก็เริ่มเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน ใครบอกกันว่ายามท้องฟ้าสีครามเราจะไม่เห็นพระจันทร์ ลองมองดูดีๆสิ แล้วเราจะเห็นว่าทั้งสองอ่ะอยู่ด้วยกันได้จริงๆ ขยับมาที่คู่ที่สามกันบ้างนะครับ จะเป็นธนากับเจสันแชง ธนาเนี่ยจะเป็นบริการรูปร่างดีนะครับ อายุประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ปี เป็นคนบุคลิกนิ่งๆ เป็นคนจริงจังกับการทำงานมากนะครับ เขาอะเป็นเด็กกำพร้าที่ดิ้นรนทุกอย่างมาด้วยตัวของเขาเอง เขาจึงไม่มีห่วงอะไร แม้ต้องมาอยู่ดูแลลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ตาม วันหนึ่งเนี่ยเขาถูกว่าจ้างมาดูแลนักร้องหนุ่มที่มาจากประเทศไต้หวัน เขาต้องสะกดกั้นอารมณ์ตัวเองให้มากที่สุด เพราะโดนนักร้องหนุ่มปั่นหัวให้หงุดหงิดได้ตลอด เจสันแชง นักร้องหนุ่มดาวรุ่งชื่อดังจากประเทศไต้หวันอายุ ยี่สิบ ปี เขาอะพูดไทยได้ เพราะเคยมาเรียนแลกเปลี่ยนที่ประเทศไทย เจสันเนี่ยได้รับการเซ็นสัญญาจากบริษัท Starlight Entertainment ให้มาร่วมงานกันเป็นระยะเวลา หก เดือน เขาจึงต้องเดินทางมาอยู่ที่ไทย เจสันเป็นคนสดใส ล่าเริง ดื้อนิดๆ ซนหน่อยๆ และชอบแกล้งบริการตัวเองให้หัวปั่น ส่วนหนึ่งอ่ะเพราะเจสันอยากให้บริการส่วนตัวของเขาแสดงอาการอื่นๆออกมาบ้าง ทุกการกระทำมันมีเหตุผล ถ้าเหตุผลนั้นคือการบอกเป็นนัยยะว่าผมรักคุณ คุณจะเชื่อไหม มาต่อกันที่คู่ที่สี่กันบ้างนะครับ คู่นี้เนี่ยถ้าบอกว่าเป็นคู่อาจจะไม่ถูกต้องเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเป็นรักสามเศร้าของเราสามคนนะครับ ก็คือนาทีกรวิทย์แล้วก็อัคนีนั่นเอง นาทีหรือนิกจะเป็นนักศึกษาปีสองนะครับของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งคณะนิเทศศาสตร์ ซึ่งเขาอ่ะเป็นเด็กฝึกวงบอยแบนด์ของบริษัท Starlight Entertainment ร่วมกับคนอื่นๆอีกสามคน นิกอ่ะเป็นคนที่ใจดี อบอุ่น ตามภาษาพี่ชายคนโตของครอบครัว นิกมักจะเอาใจแล้วก็ตามใจน้องเล็กสุดของวงอยู่เสมอ เพราะว่าเขาอ่ะแอบชอบอีกฝ่ายแล้วก็เป็นพี่รหัสของอีกฝ่ายด้วย แต่ศัตรูหัวใจของเขาก็ดันเป็นสมาชิกในวงอีกคนนะสิ ส่วนกรวิทย์หรือกิม เป็นนักศึกษาปีหนึ่งคณะเดียวกันกับนิก เขาอ่ะเป็นน้องเล็กสุดของวงที่จะได้เดบิวต์เป็นบอยแบนด์ กิมเนี่ยเป็นหนุ่มสดใส ล่าเริง มึนๆ แล้วก็อื่นๆ ตามใครไม่ค่อยทัน ชอบอ้อนทางรุ่นพี่แล้วก็เพื่อน ทุกคนเนี่ยจะคอยเอาใจเขาอยู่เสมอ แต่เขาอ่ะไม่เคยรู้ตัวเลยนะ ว่ามีคนกำลังจีบเขาอยู่ถึงสองคน ส่วนอัคนีหรือเพิงนะครับ นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งเรียนคณะเดียวกับกิม และเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน แถมยังเป็นเด็กฝึกในบริษัท Starlight Entertainment ด้วยกันด้วย เพิงอ่ะเป็นคนเงียบๆ จริงจัง เขาอ่ะชอบกิมแล้วก็มักดูแลกิมในแบบของเขา ถึงจะไม่ค่อยแสดงออกมากนัก เพราะเก็บซ่อนความรู้สึกเก่ง แต่เขาก็เป็นคนที่ตามใจกิมเก่งมากคนหนึ่ง เป็นพวกดุแต่ใจดี เพิงไม่ถูกกับนิกสักเท่าไหร่ เพราะรู้ว่านิกกำลังจีบกิมอยู่ จริงอยู่ที่เขาว่าความรักมักเป็นเรื่องของคนสองคน แต่ถ้าขอเพิ่มเป็นสามคนจะได้หรือเปล่านะ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับ character ของตัวละครจากซีรีส์ Our Story นะครับ ถ้าเกิดมีข้อมูลอัปเดตมากกว่านี้เนาะเลยนะจะมาอัปเดตให้กับทุกคนอะเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับหวังว่าทุกคนอะจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เลนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เลนก็ไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะบ๊ายบาย